สบายดี เอฟ ซี พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ มาเด้อมาเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำอ้ายธิตเด้อ เมนูของอ้ายธิตมื้อนี้ก็คือซอยจุเด้อ <laughs> ซอยจุเอ่ออาหารสิงโตเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อถ้าผู้ใดบ่กินดิบเนาะอ้ายธิตเองโดนๆกินเทื่อนึงเนาะซอยจุ อันนี้แจ่วเพียขมๆคุ้นๆขมๆเด้อมื้อนี้มาแบบสไตล์ที่ว่าสดเอาเนาะ มาเด้อมาเด้อมากินซอยจุเนาะอ้ายธิตเด้อมื้อนี้เด้อ เอ๊ะมีข้าข่าวพร้อมเนาะ เอาเงินไปสี่จอกเลยเนาะ ของแท้บองยาบองยาของแท้ อ่า โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว โอ้ยโยคุณ เย็นไปสี่จอกเลย มื้อนี้เอาสี่จอกนี่พอเนาะคุณผักกับเยอะแยะมากมายเนาะ เอา พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนาะ คักๆบ่เนาะ นี่ นี่ ของแท้ได้อาหารสิงโตมื้อนี้นะซอยจุซอยจุมาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี พี่น้องหมดสุขสุขคนเด้อมากินซอยจุหน่อยทิเด้อ นี่พร้อมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่า มาเบิ่งคำแรกแหกมาลองเบิ่งดู เห็นได้เด้อ คุณอู้คุณตุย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 เลยเนาะ เอาแบบนี้เลยเนาะ คำแรกแหกมาเด้อ นี่ ลูกโดดลงไปเลย โอ้ นี่ นี่ สดสดสด มื้อนี้มาสไตล์แบบสดเด้อ เบียร์คมๆ ใส่บีพร้อม มา ลองลองลองมา เอาเลยเด้อ คมตายบ่เอาเรื่อง โอ้คักคักคักดนดนบ่ได้กินดนเราบ่ได้กิน อ่า สุดยอดสุดยอด อืม อันนี้ด้วยมาลินฟ้า อันนี้มาลินใหม่มาลินฟ้า อืม ลืมล้างข้าว ล้างข้าวว่ะ เหือจะออกท่าแล้วเนาะ อย่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องลิ้นไม้ คมคม อืม มือนี้เสียดายบ่มีตับ หมดก่อนตลาด เข้าก่อน ผักกาดหินเด้อนี่ ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินดิบเด้อ สุดยอดแหละ อืมครับครับครับ คมคมดอกมะลิไม้กับคมคม ดอกลินฟ้า อืม สะใจ แดงแดง ขันนาง สามสิบกีบ ลูกโดด ลงไปเลย อืม แบบสดเอาเลยมื้อนี้ เหมาะกันนะ อืม อยู่เข้าเลยเขาดีครับ อืม น้ำแจ่วคุ้นๆเลย หอมปลอม ชีลาว ทำเป็นแบบนี้เลย อืม นำซะเลย ซาชิมิลาว โอ้โหคำใหญ่แท้ อืม <laughs> จะเลย ผู้เราบุกินดิบเบิ่งยากเนาะ ผักกับก็ได้ผักกับ บูไหนกับเนี่ยฮะ อ้าวหอนท้องเลย สามเดือนบ่ได้กินเนาะ ช่วงเข้าพรรษาบ่ได้กิน วันนี้มา ล้างข้าว อีกถึงจ้องหนึ่งเพราะว่าอยู่นี่มันสีเจ้าสองคู่ <laughs> อ่าอย่าอย่าโยโย สดเข้าไปเลย อืม เออ อย่างคู่หนึ่ง ได้ที่ได้ทาง อ่า กินโดดพวกไร <coughs> ดอกแคนะเขาเอิ้นดอกแคนี่ ดอกมะลินไม้ ดอกมะลินฟ้า <laughs> เฮ็ด ดอกแคนี่เฮ็ดอันนั้นแม่ บกดอกแคเนาะ แล้วนี่ ซาชิมิลาว อืมกุดกุดกุด อาทิตย์เฮ็ดบักหลายมื้อนี้อาทิตย์ เพราะว่าดุนเราบ่ได้กินเนาะ คำง่ายๆซะเลย สดเข้าไปเลยมื้อนี้ เทิงไงเทิงกันเลย เฮ้ย เหนียวตุ้ยเลย บ่หมดเงินเด้อ <laughs> เป็นไรละ <coughs> อืม อืมเสียงเพลงมาแล้วค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อ เออ โอ้ โทรโข่งแจ้งกัน อ๋อยังมักไล่ อู้ขำไง อ่า อืม โอ้สุดยอดอ่ะ อืม โอ้อย่างจ้องหนึ่งกินบ่หมด พี่ลึก เออหลายตาแล้ว อ่า สะใจ อืม อ่า อ่า อิ่ม ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินดิบเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งเราอย่าลืมกดติดตามให้ทิศเด้อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ คักๆๆๆขอบคุณขอบใจหลายเด้อบ๊ายบาย